นี่กำลังแต่งอ่าขันคอพี่น้องเอ้ยแต่งขันคอย่อขันไหวแล้วบาดได้ลูกไผ่
มีแต่ไปหาชีพเด้อตึงเด้อพี่น้อง
นับแล้วบ่
นับเสกเบิ่งดูเสกเบิ่งดู ดีใจได้ลูกไผ่โย่เออ มันเหลือเพิ่นบ่ให้ดอก มันบ่พอดอกเพิ่นสิให้
ล้านห้าแสน
ไปทางนั้น สารวัตรบัด
บ่คือแหละ
เขาบ่ได้เอาบัตรพงสุวร
เปลี่ยนยุคใหม่
พอ ว่าเรื่องเงินล้าน <laughs> เป็นตับ
อันนี้บ่แม่นเงินยืม
ไปเราถึงอะไรแล้วมีเงินโกหกเขาให้ให้
เงิน
ตอนนี้กำลังเสกยอดพี่น้องเอ้ย สิพอหรือสิขาดยังบ่ฮู้ เกินบ่น่ะ
บ่ได้แล้วนี่นะลูกแม่หลานเลย
เอ่อ เงินกี่พี่น้องเอ้ยสามล้านห้า สามล้านห้าแสนเนาะใส่ขันคอ บัดนี้ก็ บ่ฮู้ว่าสิ ยังค้างเท่าใดนะต้องคอกันก่อนพี่น้องเอ้ย
สามล้านห้าแสน
แต่ว่าปง ปงใส่ขันคอไข่ ไข่คำปากก่อนนี่สามล้านห้าแสน
แม่บอกว่า
บ่มีคำใส่บ่บ่มีคำใส่นำบ่
ทำอย่างไรยังบ่ได้เกี่ยว
อย่าเอาคำมาวางใส่นำ
มีอยู่คนหมด
ปก อัดไว้
เฮ็ดได้ได้ว่าเฮ้ย
เอออัดไว้หั่นแหละถึกแล้วเออถึกแล้ว บรรยากาศตอนเช้าทักทายเด้อพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องโอ้ เอิ้นพี่น้องกินเอิ้นพี่น้องกินข้าวนี่เอ้ย
กินข้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อพี่น้องป้องไปน่ะให้มันช่วยกินข้าว
แซ่บดี
เนี่ย
เจ้าภาพเพิ่นบ่กิน
ขอน้ำเขาแล้ว
เขาบอกเขาว่าขอเมียเขาว่าแต่ขอขึ้นบ่
ไล่ซ้ำใดซ้ำนั้น
เนาะว้าวคือเขาไปบ้านนกอยไปไกลนี่เนาะ
ก็ชื่อดอก
อ๋อไหนก็ว่ากัน ว่าใช่ว่าเอาได้เลย
เป้ากินข้าวไปขอเมียพี่น้องเอ้ย ขอเมียให้หลานใช่ รุ่นเด้อว่าขะดองเทจะได้มื้อนี้
รุ่นรุ่นจักสิจักสิบล้านเลย
ขะดอง อันผู้ใดอยากได้เมียเราอยากได้อัน
มาเด้อลุงเอ้ย
นั่นอยู่ฟังล้านน่ะถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยขะดองโอ้ยแพงบ่หรือบ่แพง
สุดเลยนะวิน วิน
ถ้ามีคำนี่โอ้ยถือว่าคอหักเลยล่ะมื้อนี้
ทำหาบาทแล้ว
คำหนึ่งบาทน่ะมัน คำหนึ่งบาทอยู่พังลาวเดี๋ยวนี้นั่นสี่สิบห้าล้าน เมื่อวานนี่สี่สิบห้าล้านสี่แสนบาท
ขึ้นเลยเนาะคำกัน
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทสี่สิบห้าล้าน สี่แสน
ต้องเรียกเธอเหอะ
แม่มีเงินซื้ออยู่อ่ะถ้าไม่กินได้ไม่เข่ากัน
มัน ไม่แม่ทุกนี้ บ้านคงไงน่ะเขาให้บ้านเฮาได้เขาบอกว่าบ้านที่เจ้าน่ะพาเว้าค่ำเขาว่า
ให้ อืม
บ้านทุกข่อยตะกี้
ให้หยัง
ข่อยไม่ลูกข่อยไม่กินคำจะคนลูกข่อยลูกข่อยมันมีคำจะคนลูกข่อย
บ่ได้มีค่ำเราอ่ะ ทุกข่อยก็เอาได้ถึงเจ้าพาเว้าเขาอ่ะ เขาว่าสิ
ให้กันบ่บัดนี้
เขาว่าตะกี้นะ
รับไก่มาทางไหนนะ
เราไก่มาแต่นาเอาพี่นะ
ค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวลาบไก่เด้อ
เรายุ่งมาหา
กูเฮ็ดข้าวเฮ็ดหินจักเฮ็ดจักจาง
เขาเริ่มไปอยู่เพื่อนยังมาหา
รู้ว่าบ่ได้
ตอนใหญ่แท้
อืม
บนแค่ตอนใหญ่กับที่นี่นะ
แซ่บเบิดนั่นแหละ
ยังรถก็คือเดินรับไปขั้นน่ะ
เลือกสามเงิน
มันคือเดินรับทั้งถ่ายแล้วก็เก็บถ่ายแบบนี้นะ
พี่น้องคนไทยเพิ่นได้มักสาวเงินว่ะ
เอาเงินเฉยๆเอ
สาวเงิน
อ โทษโทษ
เพิ่นให้ติดต่อให้โอ้ย
งามเลยสาว
ยังกี่ข้านไปคออยู่นี่ก็ได้
สาวเงินน่ะงามเลยสาวเงินน่ะ
งามแล้วเหรอเราจังมัก
ว่าทางไทยจะมากเนาะ
หุ่นมันก็สูงตามันก็เฮ็ดจุ่มปลุยอยู่ใด
ว้ายเบิ่งมานั่งกินข้าวมื้อนั้นน่ะข้ากันห่าง
เท่าใดแท้อันเพิ่นเว้าขาดองกันนะยังบ่ได้เว้าเลย
ยังไม่ได้ทำเลยว่า
จะทำบ้านทำเมืองถามแล้วเขาว่าทำบ้าน
ทำบ้านทำเมืองกับผู้ใหญ่ทำบ้านทำเมือง
อ้าวว่า เฮากับทุกข์ยากกว่าบ้านกับเมืองเฮาก็เอารุดตัว
คำสองบาทเงินสองบาทขายน่ะ
ทำบ้านทำเมืองกันแล้วพุ่นน่ะ
คำมาบรรลุได้แล้ว
สองบาท
ลายโซบาทเนาะ
เออคำสองบาทงอบาทอันหนึ่งบาทนึง
บาทละหกหมื่นสามเลย
แล้วก็
สี่สิบห้าล้าน
งัวเป็นงัวตายตัวนึง
แต่หาสิบสตางค์ยังแพงเนาะสามหมื่นนะ ทำบ้านทำเมืองแต่เก่าเท่าใดว่าบ้านใหญ่กับบ้านเฮานี่
ที่หัน
บ้านเฮาบ้านใหญ่มันคนละบ้านกันบ่
คือเอาซ้ำกันแต่เก่าบ่
คือมาไปมาหา
ไม่ได้
แต่ว่า เงินนั่นน่ะสามล้านห้า มันเอาหาล้าน
เงินว่าไทยคำบาทนะ
อืมเดี๋ยว
คนใส่คันคือบ้านเฮาบ่สามล้านห้านั่นน่ะ เพราะบ้านก็อยู่กับหัน
องค์ทำอิฐว่าสามล้านห้า
เงินไทยครับบาท
อ๋อ
แล้วเฒ่าแก่นะครับ บ้านเอาหาล้านหมด
บ้านเฮาคือบ่เห็น เขาถามแต่เงินขายเงินขายข้าวปากเงินขายข้าวปากเท่าไหร่เหรอ
บ้าน
สามล้านห้า
บ่จักเราอ่ะ เราบ่ได้จักอย่างไดเราอ่ะ
บ้านเฮาก็แพงนะบัดเนาะ
เราบ่
บ้านเฮาหันไล่เคยสู้ อยู่น้ำหันเงินโคตรเงินวงก็อยู่หัน
หัง
บัดเพิ่นเอาดีมิแต่เอา
ล้านหนึง
คำเพิ่นถามคำเพิ่นถามว่ามีเงินกกมีเงินกกเงินห้างอ่ะเจ้าท่วงเลยเด้อจะเอาลายแดงแท้เงินกกเงินห้างน่ะสิดอก เอออย่าเอาลายเลยสิดอก
แล้วก็หันเลยได้ล่ะนั่นสามล้านห้าได้ขอเมียปี้นะขอเมียวงไส้กินนี่นะ
สามล้านห้า
สามล้านห้าบ่
สามล้านห้า
บ้านเขาหาล้าน
เงินกกเงินเหงาอยู่หันเบิด
อยู่หันเบิดนะหาล้านเบิด
เงิน
แบ่งออกให้กันแบบ
พ่อแม่บ่ได้เลยได้นั่นน่ะ ได้แต่เฒ่าแต่แก่
ได้เบิด
ฮะ
ได้
ดองขึ้นมาไปบ่วงไทย
เฒ่าแก่หันคือว่าล้านหนึ่งเบิดสองล้าน
เท่าไรก็
เงินเงินอัน นั่นเพิ่นก็แบ่งออกให้เงินพ่อบ้านมันก็แบ่งออกหมดแหละใน หาล้านในนั้นสามล้านห้า
ขายหน้าเบิดทงหนึ่งพอดี ยก
ขายรถมาสูง
แพงเนี่ย
ไม่ได้กินยัง
เก้าล้านเราบอกนะสามสิบห้าบ่ได้สามสิบแต่เงินเก้าล้านเราอ่ะ
คากะลีนี่ไปขอเมียโอ้จะตั้งแต่ขอเมียมานี่สี่หาคนเลยได้ยางมีเทื่อนี้
ย่างย่างห่วงห่วง
อืม
ข้ามห่วยข้ามห้องมาแล้ว
มันก็คักแบบหนึงพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับชีวิตหมู่บ้านโคกเขาแหละ สิเข้าไปสู่หมู่บ้านโคกใหญ่บัด โอ้ข้ามทงหน้าพุ่นแหละพี่น้อง โอ้ยนำทางไปทางไหนได้ผู้นำทางนี่ ไป ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยว่าขะดองเท่าใดคือมันไปลำบากลำบนแฮะ บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้เมียนี่ ย่างข้ามทงข้ามท่า ข้ามทงไร่ทงนาไปอีหลี โอ้ ทีมงานเฮาก็โอ้เป็นสิบพุ่นได้พี่น้องเอ้ย ลมก็หนาวพัดว่อยๆนี่โอ้ยเข้าท่าอยู่เด้ไปขอเมียนี่ เออ มาพี่น้องเอ้ย พี่น้องหนุ่มโสดทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทยมาโลดบ่นะเป็นผู้ขอให้ หลายแล้วบ่นะขอมาหลายคู่แล้ว
นี่นะพี่น้องเอ้ย
โอ้
คักแบบธรรมชาติ
ย่างขามธงเดี๋ยวไปพุ่นแหละติดตามรับชมต่อทางบ้านเจ้าสาวเด้อพี่น้องเด้อเอาอันแม่เจ้าบ่าว <laughs> แม่เจ้าบ่าวหิวกระเป๋าโอ้จักสิมีหยังเนี่ยมีเงินมีคำอยู่นะ
ธำมดาเนาะ
อ๋อหลายคนเติมเนาะทีมงานนี่เนาะ เอา
มันสูงกว่านี้เลย
สูงนะบ่พี่ โอ้ขัวบ่ สะพานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยขามสะพานขามน้ำโอ้ย หักขามแม่น้ำได้นี่ก็ได้
ถ้าสิว่าสะพาน
<laughs> สบายดีเด้อ
ต้องกับพานอ่ะอันนี้อะไรเข้ามาขัว มันสะพานนี่คือรถได้ ได้
ยันว่าสะพานขามน้ำวะ ว้ามาฮอดหมู่บ้านโคกใหญ่แล้วบัด โอ้ ว้าตัวบ้าน บ้านเพิ่นนี่ก็บ่แม่นใกล้เด้อพี่น้องเอ้ย ข้ามห้วยข้ามห้องคลองบึงมาลีรอ หมู่บ้านเฮามาหาหมู่บ้านใหญ่นี่ประมาณจักกิโลบ่ ได้ละกิโลหนึงเนาะ
กิโลปลาย
อ่ะกิโลปลายกิโลกว่าฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดหมู่บ้านโคกใหญ่แล้ว ย่างเอาพี่น้องเอ้ยคันสิมากะเบิ่งสภาพถนนหนทางนี่มันมีห้วยลัดนะนะมีห้วยกั้นกลางไว้ก็เลยมีน้ำมีขี้ตมมีโคลนก็เลยบ่ได้เอารถมาก็เลยพากันเดินเอาพากันย่างมาก็เมื่อยๆแน่อ่ะสบายดีเจ้าบ่าวโอ้ยเจ้าบ่าวสุดหล่อมาเอาเมียไก่เลยหลานโอ้เจ้าสาวอยู่นี่กำลังแต่งอ่าขันคอพี่น้องเอ้ยแต่งขันคอย่อขันไหวแล้วบาดได้ลูกไผ่เรื่อยอยู่หันลืมได้ลูกไผ่เรื่อยอยู่หันลืม
เนี่ยไหน เงินน่ะนั่นน่ะ
มีแนวใดใช้แนวใดบอกเด้อเฮ็ดแนวใดอันนี้
อย่าเล่าเอาลายได้พวกแกเอ้ยเงินน่ะนั่นน่ะบ่จักว่าผู้บ่มีเออใครก็ปากนะ
แต่ละบ้านบ่คือกันเนาะฮีตคองเนาะเออ
แล้วก็เนาะไปบ่ได้คือบ้านไหนบ้านนั้นไปแล้วบ่ได้เสียแต่หากเลย
พ่อใหญ่เท่าไรใส่นะ
สาระ
สามล้านห้าอ่าเงินล้าน
ละหาผู้ได้พี่น้องเอ้ย
สามล้านห้า
แหมบ่ได้ชาวบ่ได้ทำบ้านนั่นดอกลูกพ่อ
อืม
มันหลายกว่า
กำลังอ่าจัดแจงอยู่
ไม่ใช่จ้อยครับตอนนึงว่าอีกยังบ่ได้นั่นดอก
ไขกระเป๋าแล้วบาท
แล้วแล้ว
โอ
มัน้ มีต่อแล้ว
ออกมันน่ะ
ก็ทำกันตอน
เป็นปึกอยู่
มีแต่ไปหาชีพเด้อตึงกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นับแล้วบ่
นับเสกเบิ่งดูเสกเบิ่งดู
นับแล้วจะนับ
ดีใจได้ลูกไผ่โย่
น้ำ
เออ
โลดขอโลดแทงโลดอีก
มันเหลือเพิ่นบ่ให้ดอกมันบ่พอดอกเพิ่นสิให้
ล้านห้าแสน
ไปทางอันสารวัตรบัดตั้งหากแบบนั้นได้นะเขาบ่ได้เอาบัตรพงสุพร
พอเว้าเรื่องเงินล้าน
ลาบ
เป็นตับ
อันนี้โมเมนเงินยืนได้แต่ว่าเป็นเงินอันนั้นเป็นเงินใส่คำฝากคือเงินเฒ่าแก่
แล้วเขาแย่แต่งไว้อยู่จังหวะ
ตอนนี้กำลังเช็กยอดพี่น้องเอ้ย
เจ้าอยู่หั่น
สิพอหรือสิขาดยังบ่ฮู้
เขาเขา
เกินบ่น่ะ
ไปเราบ่ได้เขา
บ่ได้แล้วนี่นะลูกแม่หลาได้
เอ่อ
แล้วก็
บ้านนั้นบึงขาม
เงินกีบพี่น้องเอ้ยสามล้านห้า
ป้าเลยก็ได้เลยบ่ได้นะ
สามล้านห้าแสนเนาะใส่ขันคอ
มันบ่ได้
บัดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิยังค้างเท่าใดนะต้องขอกันก่อนพี่น้องเอ้ย
สามล้านห้าแสน
เออทั้งนั้นบ่ได้
แต่ว่าปงปงใส่ขันคอไขไขคำปากก่อนนี่สามล้านห้าแสน
แต่บึงขามเลย
แม่โป๊กว่าบัด
บ่มีคำใส่บ่บ่มีคำใส่นำบ่
เพลงกับเพลงแล้วใส่
ทำจังไดยังบ่ได้เกี่ยวพูด
<laughs> อย่าเอาคำมาวางใส่นำ
มีอยู่แต่มันบ่ได้แต่ว่าเงิน
ปกอัดไว้
เฮ็ดได้ได้ว่าเฮ้ยเอง
เอออัดไว้หั่นแหละถึกแล้วเออถึกแล้ว
นั่นนั่นแหละ
สองสลึงงานถ้าบ้าคำว่าป้ากันเป็นบ่ได้เสีย
หมูตัวนั้นน่ะเนาะ
เออกับงูตัวนั้นกับงูชาวบ้านนะได้บ่เอาบ่ว่าบ่ได้ก็ว่าบ่ได้โลดนะอืมคันว่าเออบ่ได้แล้วคำนี่บาทนึงโลก
นี่ก็ยื่นบาทนึงคือกันนั่นแหละ
สำคัญสำคัญอยู่
สลึง
อ่า
อีได้ตู้ใช้แล้วมาแล้วบาทนึงแล้วว่ากูก็ยื่นจนเบิดแล้วว่ากูมีนั่นกูให้สลึงนึงสองสลึงแล้วก็ได้กูก็ยื่นสองสลึงอีกแล้ว
เอาอันนั้นคือกันกับเรามีเรามีเราอยากหา
คำกับแพงเลยตรงนี้เนาะ
อันนี้นะต้องยืนบาทเลย
อันนี้คาดไว้นะเข้าเลิกจากกันบ่ได้จากใด
ถ้าเขา
อาจจะสิไปเลิกไปแล้วบ่จัก
เออถ้าเขาเลิกกันพูดจังได้เบิดบาทนะ
คาดไว้เนาะเออ
เนาะขอเครื่องหนึงเนาะ
อันนี้ถ้าขอยืนซื้อ
ขอยืนเครื่องหนึง
ขอยืนทำนี่นะได้สิยืนนี้
ได้บ่
แล้วตัวนี้น่ะคอ
แม่นแม่นเพิ่นขอขอครึ่งหนึงคำบาทหนึงนะ
ก็ว่าว่าบ่ได้แล้วก็ว่ารุนแล้ว
ก็บอกเพิ่นแล้วว่าบ่ได้ก็บ่ได้
บ่ได้ให้เขาพ่อผู้แต่งบนบาทแล้วก็ว่าเลย
ได้ก็ว่าได้บ่ได้ก็ว่าบ่ได้เพิ่นถ่าแต่คำตอบทางเจ้าอ่ะนะ
นี่โอ้เด้
เอา ได้บาทนึงรถ
อยากได้บาทนึงแล้วต้องให้ลูกสาวก็ลูกเคยไปหาเงินได้บาทนี้
เพิ่นอยากได้บาทหนึง
เออเงินเพิ่นพร้อมแล้ว
ว่าจังได๋ทางเฮาเพิ่นอยากได้บาทหนึง
บ
าทหนึงเอ้ย
อันนี้ได้บาทนึงให้ลูกเคยกับลูกสาวไปหาเงินเด้อ เป็นได้ได้แล้วนี่
สมมุติว่าบาทนึงเนาะฮอดมื้อแต่งเพิ่นยังบ่ได้เพิ่นเอาขอเข้าสองสลึงก่อนได้บ่ได้คาดกันไปอีกเดือนนั้นเดือนนี้ก็เว้ากันเนาะ
แม่น
เออ
สมมุติว่าใจบ่ได้สองสลึงอันนี้เอาบ่แม่นบ่ได้บาทนึงหั่นนะ
เออบ่บาทนึง
เพิ่นสิขออีก
ขอไป
ขอ
แต่ว่าให้
เดือนจังปีก็เว้ากัน
พอเนาะ
เว้ากันเออ
พอให้
เออให้ยืนเบิดนะแต่ว่า
แต่งก่อนนั้นแต่งยืนสองสลึงทำเงินหนึ่ง
ได้ก็มี
ได้จักไหนบัตร
ได้อยู่ที่
นับแน่เนาะคำบาทก็เจ็ดหมื่นบาท
แม่นแม่นคำบาทหนึงก็
เต็มบาทเลยเนาะ
หกเจ็ดเจ็ดแปดหมื่นนะ
สองสลึงก็สามหมื่นห้าแล้ว
นี่เขาว่าไล่กับว่าไล่ยูมันว่าหาได้หามีกับว่าให้โชว์ลึงมันว่าคำหาบ่ไล่กับว่านั่น
แต่ว่าเอาเบิดบาทเนาะ
ไงค่ะ
เบิดบาท
เออเอาเบิดบาท
เบิดบาท
มีแต่พรให้เท่าหน่อยไปสินะ
พอท่านแหละเข้าใจ
สรุปแล้วนี่แม่นบ่ได้รูดบาทหนึงบ่
แม่น
คันว่าบ่ได้รูดบาทหนึงแล้วมีแต่คันมือแต่งน่ะคอข้องคอเจ้าสาวน่ะซองสลึงได้บ่
บ่คันมีคันมีเนี่ยชอบบาทเนาะ
เออ
คันเออคันเพิ่น
เอาสมมุติไว้หั่นนะสมมุติว่าบ่เพียงบ่พอหั่นนะ
ไปเนาะ
ลังเทื่อเราหาได้มีเราใส่บาท
สมมุติว่าหาได้แล้วสิได้ข้องเบิดค่ะว่าบ่ทวงบ่ทันแหละขอข้อง
ดองบัตร
ก่อน
นะ
ไว้เนาะ
การ
ตัวนั้นมันปากมัน
คำว่าว่าโตกับวัวตัวนึงคาดไว้เท่าเลิกกันบ่ได้บ่ได้ได้ไปทันอะไรบ่ได้เออว้าวไปทันน่ะ
อันนั้นคาดนะ
ผมมันคาดพัดพัดไว้
อันนี้นะ
บ่ได้ยังไงเราก็ซื้อมาอีกสอง
ให้น้ำหลักโชว์สิลุง
ขอแบบว่า
เดือนไหนเดือนไหนเนาะ
ยันบ่ทวงบ่ทันสินะแบบ
เออพัดกันเดือนนั้นเดือนนี้หาพัดกัน
เพิ่นหาได้ครึ่งบาทเพิ่นก็หามาให้ก่อนสิแหละเนาะผ่อนผ่อนให้
บ่เพื่อยันบ่
เออยันยันเพื่อหาบ่ได้
โยบาทหนึงมันบ่ได้หน่อยเนาะ
แม่น
แม่อยู่บ่ได้น้อย
บ่ได้หน่อยได้บาทหนึงนะว่า
ลงแล้วว่าแบบนั้นบ่
ได้บ่
ได้เพิ่นซา
หกหมื่นกว่าบาท
คัดขาได้ได้นี่
ได้อยู่เพิ่นว่า
เออได้แล้วบัดนี้
ว่าให้โชว์
สามสิบห้าล้านยืนสิบห้าล้านคำบาทหนึงบัดนี้เนาะ
เอาสรุปสรุปบาทนี้คือ สามสิบห้า
งัวสองโตวงัวเป็นงัวตาย
เออ
ช้าเลยบัดนี้ได้
ช้าได้
ถามเออถามว่าน่ะ
ตกลงแล้วว่าตกลงตกลง
เออเออท่านนี่ก็ได้แล้ว
ได้แล้วสามสิบห้าล้านยืนสิบห้า
คำนี้ว่าเนาะ
งัวสองโตว
เอาเนาะคือ
อาซา
แล้วได้บัดนี้
เดี๋ยว
ตัวนี้
ยากน้ำค้างว่า
ลาบกินสองคนได้นั่นน่ะเอาไปกินน้ำไหน
กินเบิดแล้ว
โอ้ลาบสองคนกินจบ
อ่ะแล้วได้ได้พี่น้องเอ้ยเออสรุปแล้วสามสิบห้าล้านยืนยืนสิบห้าล้านกีบงัวสองโตวคำบาทหนึ่งเนาะ
แล้วบนให้ไปกิน
ก็ถือว่าแล้ว
สองลาบเลย